สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะมาเล่าวินาที แล้วก็จะมีคลิปให้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ เป็นวินาทีที่ผมท่องคาถาน้องอุ๋งอิ๋งครับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องครับ ไม่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมเชื่อ ผมท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนั้นผมไปโอนที่ครับ มันยากหลาย อันนั้นอันนี้ เกิดปัญหาต่างๆ นานา ผมบ่รู้ว่าเอกสารทำไมมันยังไม่เสร็จสักที มันบ่แล้ว เดี๋ยวก็เอกสารของเจ้าของบ้าน อันนั้นอันนี้โน่นนี่นั่นต่างๆ จนได้ไปอีกมื้อหนึ่งนะครับ แล้ววันนั้นมันร้อนมาก มันเมื่อย มันเพลียกับการที่ต้องมานั่งรอเอกสารจากต่างๆ นานา มันก็เลย มันท้อครับ เกิดความท้อในใจว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วเราจะเสร็จแล้ว เราต้องไปรีบไปงานต่อที่กาฬสินธุ์ด้วยวันนั้น มื้อนั้นผมกะเลยท่องคาถาอีหล่าครับ ก็เลยในคลิป แต่พี่น้องได้เห็นแน่นอน ผมก็เลยบอกว่า สาธุ อุ๋งอิ๋ง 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 โอมเพียง คันอ้ายให้มันแล้วซะ ให้มันแล้วมันทั่วซะ อ้ายเฮ็ดมาลัยให้สิ้นเดือน แต่ว่าเมื่อคืนนี้ผมเอามาลัยไปให้อีหล่าแล้ว อีหล่าก็เฮ็ดใส่กับมาลัยรวมแล้วนะครับ แล้วก็น้องติดชื่อป้ายให้แล้ว อันนี้คือ ผมไม่คิดว่ามัน ผมนึกว่ามันที่เขาเจ้าเว้าอันนั้นขึ้นมา ผมบ่รู้ว่ามันนี่บ่ แต่ผมเจอกับตัวเองแล้ว อันนี้พ้อกับตัวเจ้าของเองแล้ว ไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับ ไปเบิ่งคลิปนำกันพี่น้อง ตกใจอยู่พี่น้อง ช็อก รู้สึกว่า เฮ้ย มันเรื่องจริงเหรอ แต่ว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่า สำหรับผมเชื่อนะครับ เชื่อมาก แค่ 5 นาที แค่ท่อง 5 นาที ผ่าน เอาไปเบิ่งคลิปครับ คือนี่ก็คือสิเป็นบ้านหลังแรกของน้องเบียร์แหละ แม่นครับ กะ อากาศร้อนอีหลีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ อากาศร้อนมาก ร้อนที่สุด ร้อนคักร้อนแน่นะครับ แล้วก็ลิโตนผู้เฒ่ามานำ ลิโตนผู้เฒ่า ให้เพิ่นนั่งในห้องแอร์ในๆ พุ้นละ อันนี้ผมมาชาร์จแบต แบตมันเบิด แล้วก็น้องเบียร์ก็นั่งอยู่กับเจ้าของบ้าน เจ้าของที่ กับพนักงานกรมที่ดินนะครับ สาธุพี่น้องเอ้ยขอให้ผ่านแหน่ ให้มันแล้วมันทั่วซะ ครับผมจะได้เว้ากัน จะได้พูดเจรจากันทำทางออกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปพี่น้อง เพราะว่า แค่ที่ดินตรงนี้เรายังบ่ทันได้ได้อยู่ ถ้าได้ที่ดินตรงนี้ผมจะนะครับมาเฮ็ด ไปเว้าอีกเรื่องซื้อที่ทางเข้าทางออก เราจะซื้อที่เลยนะ เราสิบ่เฮ็ดเป็นทางสาธารณะ สาธุ ผมบ่รู้ดอกว่าใต้โต๊ะหรืออิหยังผมบ่รู้แหมพี่น้อง เอาท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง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 โอมเพียงสาธุสวัสดีสุผู้สุคนครับ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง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 โอมเพียงสาธุอีหล่าเอ้ยช่วยอ้ายแหน่เด้อ <laughs> ให้มันแล้วมันทั่วแหน่อ้ายเมื่อย <laughs> เดี๋ยวสิ้นเดือน ไปเฮ็ดมาลัยให้น้องอยู่ เออ สิ้นเดือนก่อน แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยาก เดี๋ยวเด้อเพิ่นส่งหยังมา ชัดเจนบ่เดี๋ยวๆมีอะไรหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ กำลังย่างเข้าไปในกรมที่ดินครับ เพิ่นส่งหนังสือหยังมาให้บ่รู้แป๊บหนึ่งเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้ นี่ๆๆๆค่อยย่างเข้ามากรมที่ดินก่อน น่าจะเสร็จแล้วมั้ง <sighs> ร้อน ยังไง อะไร ได้บ่
บ่ให้เก็บผักนี่ข่อย เราคือไปร่วมชะตากันคนหน้ามันจะไหม
เอา
ป่าไปรับผิดชอบชีวิตข่อย ก็ลงป่ามันก่อนกันหมด น้ำหนัก
อันนี้สี่
บอกวางไหนก่อนก่อนจะไปข้าพเจ้าได้รับเงินครบถ้วนแล้ว โอ้ย บอกว่า ตัวไหน ขอใคร แต่เราไม่ได้ป้ายยาปลอมเนี่ย เจ้าหรือป้าย เพราะว่าข่อยว่าท่านป้าย เจ้ามาป้ายยาก่อนอยู่ตอนนี้ บอกกินไม่ได้หรอก สองอัน อย่าเพิ่มเบาก ระดาษแต่ว่าเขาก็มาบอกแต่ดังว่าหนาว
โอ้จักพระเอกไปโทษมาดิ โอ้บ่แพงดอก บอกมาหอดที่ดีว่าจะรถมาเปิดออก
เข้าใจไม่ได้กี้สั่งงานอยู่
อืม แสนชีบ่ได้เห็นหยังจักอย่างเลย ออกอาญาอยู่
แผนเหรอวะ ไหนพวกแม่
เอา เอาเฮ็ดใหม่หนึ่ง เฮ็ดใหม่ อ้าวข้อยคือหิวข้าวข้อยคือสั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้องครับเดี๋ยว เอาพี่น้องครับขออนุญาตลงไลฟ์เด้อเพราะว่าตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยว โอนที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว